วันนี้พวกเราอยู่ในเกมเก็บขยะ
เก็บขยะอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วการเก็บขยะทำให้บ้านเมืองสะอาดขึ้นด้วยนะจะบอกให้พี่ฝน
นี่ไงพี่ฝนเจอแล้ว
อ้าวเขาให้พี่เอกกลับมา แล้วก็ทำการสร้างช็อป
เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้นี้ขยะเต็มเมืองไปหมดเลย เราจะต้องเก็บขยะมาก่อนไม่ใช่เหรอ
แต่เขาบอกว่าการจะเก็บขยะได้เนี่ยจะต้องมีถุงมือก่อน
จริงด้วย นี่ไงดูเหมือนกับว่าที่นี่น่าจะเป็นสำนักงานนะ
ที่นี่คือร้านขายถุงมือพี่ฝน
เราจะต้องมีอุปกรณ์สำหรับเก็บขยะไม่งั้น มือของเราจะไม่สะอาดนะ
นอกจากไม่สะอาดแล้วขยะบางประเภทอาจจะเป็นอันตรายได้เหมือนกันนี่คือถุงมือเริ่มต้นราคา1เหรียญ
ราคา1 เหรียญพอเราเก็บตังค์มาได้ปุ๊บ เราก็จะสามารถอัปเกรดใหม่ได้ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วมี2เหรียญ5เหรียญแล้วก็8เหรียญด้วยนะ
นี่ไงมาแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ไปเก็บขยะกันเลย
คราวนี้เพจก็จะสามารถทำการเก็บขยะในราคา50เหรียญได้แล้ว
นี่คือกระดาษเหรอ
ใช่นี่คือกระดาษใช้แล้ว
เก็บเลยดีกว่า
จากนั้นพอเราเก็บขยะมาได้เราก็จะนำไปที่นี่
ที่นี่คือที่สำหรับรีไซเคิล
ใช่ที่สำหรับรีไซเคิลแล้วเราก็จะได้รับเงินมา
ได้รับตังค์มาเท่าไหร่อ่ะ
ได้รับมา50เหรียญ
ได้มาอย่างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
จากนั้นเพจก็ทำการสร้าง เขาเรียกว่าอะไรนะลานเก็บขยะ
ที่สำหรับเก็บขยะเหรอ
ใช่และนี่ก็คือสำนักงานเก็บขยะของพวกเรา ก่อนอื่นเลยจะต้องสร้างนี่พี่ฝนเขาเรียกว่าที่จอดรถ
ที่จอดรถจริงด้วย
แต่รู้สึกว่าเงินจะไม่พอนะตอนนี้
ถ้าเงินไม่พอเราจะต้องไปเก็บขยะมาเพิ่มหรือเปล่า
ใช่แล้วเราน่าจะต้องเก็บเพิ่มอีก50เหรียญ
นี่ไงเราเจอแล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นกระดาษเก่าใช้แล้ว
กระดาษเก่าอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนต้องนำไปที่โรงงานขยะก่อน
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไงเรียบร้อยได้ตังค์มาอีก50เหรียญ
ทางนี้เลยทางนี้เลยเราจะต้องสร้างที่จอดรถเพิ่ม
เขาบอกว่าที่นี่คือที่จอดรถจริงๆเหรอ
นี่ไงแต่ว่ายังไม่มีรถแฮะ
ยังไม่มีรถเพราะว่าเดี๋ยวเพจจะสร้างรถขึ้นมา
นี่เราสามารถสร้างรถได้อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วถ้าเรามีตังค์เพียงพอพอเราทำที่จอดรถปั๊บเราก็สามารถสร้างรถขึ้นมาได้
นี่ไงดูเหมือนกับว่าเขาจะมีปุ่มอะไรบางอย่างด้วยแฮะ
ราคา50เหรียญอีกแล้ว
เพราะฉะนั้นคราวนี้เราจะต้องเก็บขยะมาขายก่อน
แต่มีขยะบางอย่างที่พี่เอกไม่สามารถหยิบขึ้นมาได้
ขยะแบบไหนอ่ะ
เราจะต้องทำการอัปเกรดถุงมือก่อนพี่ฝน
จริงด้วย
นี่นำมาวาง ได้ตังค์แล้ว รีบไปดีกว่า
เร็วเข้าเร็วเข้า
นี่ไงตอนนี้พี่เอกสามารถสร้างวากอนขึ้นมาได้แล้วนะ
หมายความว่าไงอ่ะ
วากอนก็คือรถเข็นขยะคันเล็กๆอ่ะ
ไหนอะหน้าตาเป็นไงอะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนอื่นเลยจะต้องทำการสร้างเราจะต้องสร้างโดยการใช้ค้อนเนี่ยทำการตอกลงไปแบบนี้
มาแล้ว
เรียบร้อย นั่นไงมาแล้วพี่ฝน
จริงด้วย
รอสักครู่หนึ่งนะทุกคน
รถเก็บขยะมาแล้ว
และนี่คือวากอนรถเข็นเก็บขยะ
จริงด้วยน่ารักจังเลยแบบนี้เราก็สามารถเก็บขยะได้อย่างเยอะเลย
นี่พี่เอกก็จะลากไปแล้วก็เก็บขยะขึ้นมาแบบนี้
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าเก็บขยะกันดีกว่า
รู้สึกว่าจะเก็บได้ครั้งละ2ชิ้น
2 ชิ้นอย่างนั้นเหรอ
รวมกันแล้วก็100 เหรียญพอดีเห็นเปล่า
จริงด้วย
นี่ไง แล้วก็นำมาที่โรงงานรีไซเคิล
มาเร็วเข้าทางนี้เราจะต้องไปเก็บขยะเพิ่มเติมแล้วก็ปรับปรุงออฟฟิศของเรา
ใช่ ต่อไปที่เพจจะต้องสร้างก็คือ เขาเรียกว่าถังขยะทองคำ
ถังขยะทองคำเลยเหรอ
เขาบอกว่าให้สร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาก่อนพี่ฝน
เราจะมีถังขยะทองคำเลยเหรอ
เรื่องนี้พี่เอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เขาบอกว่าถ้าสร้างตรงนี้แล้วจะมีเงินเยอะขึ้น
งั้นก็สร้างเลย
นี่ไง ตอนนี้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ้าว ต้องใช้อีก200
200เลยเหรอ
ใช่แล้ว การจะได้ถังขยะทองคำมาจะต้องมีตังค์200
งั้นเก็บขยะก่อนดีกว่า
ต้องไปเก็บ2ชุด รอสักครู่ นี่ไงตรงนี้มีกระถางต้นไม้เก่า
เก็บเลย
แล้วก็ยังมีกระดาษใช้แล้ว
เก็บมาเลย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวลากไปลำบากมาก
<laughs> ดูท่าทางรถนี่น่าล้อใกล้จะหลุดแล้ว
ล้อไม่หลุดพี่ฝน นี่รถนี้ทนทานมากๆเลยนะจะบอกให้
นี่ไงเมื่อกี้นี้ล้อเกือบจะหลุดอ่ะ
ต้องไปเก็บให้ครบก่อน ตอนนี้มีตังค์200แล้ว มา ถังขยะทองคำ
มาแล้ว
เดี๋ยว ต้องใช้ค้อนในการสร้างอุปกรณ์พวกนี้ขึ้นมาก่อน
นี่ไงสร้างเรียบร้อยแล้วจะหน้าตาเป็นแบบไหนกันนะ
นี่ไง ถังขยะทองคำเลยพี่ฝนเห็นเปล่า
ถังขยะสีเหลือง
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะได้เป็นขยะทองคำมาแล้วนำไปขายจะได้ตังค์เยอะขึ้น
นี่ไงมาแล้วของจริงถ้าอย่างนั้นไปเก็บขยะกันดีกว่า
มาแล้ว
นี่คืออะไรอ่ะ
ขายได้ในราคา500
นี่คือทองคำเหรอ
ตู้เย็นทองคำ
ตู้เย็นทองคำเลยเหรอ
ใช่ เฉพาะในเกมเท่านั้น ในชีวิตจริงคงไม่มี
นี่ไงมาแล้วจริงด้วยได้ราคาอย่างดีเลย500
ถ้าได้500แบบนี้ พี่เอกก็สามารถอัปเกรดอุปกรณ์ที่บ้านได้อีกเยอะแยะมากมาย
ใช่
ก่อนอื่นเลยต้องดูก่อนว่าอัปเกรดอะไรได้อีก อัปเกรดค้อน
ค้อนอย่างนั้นเหรอ
เขาบอกว่าสถานที่นี้สามารถอัปเกรดค้อนของเราได้
ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องสร้างก่อน
ใช่ เราสามารถใช้ค้อนของเราเนี่ยทุบแล้วทำให้สร้างเขาเรียกว่าอะไรนะ
ที่สร้างค้อน
ทำให้ค้อนเนี่ยบวก2พี่ฝนตอนนี้บวก1อยู่
<laughs> นี่ไงมีโต๊ะครับ
300เลยนะ
ใช่300ตังพอ
พอแต่แพงเกินไปสร้างอย่างอื่นก่อนดีกว่า
เสียดายตังเหรอ
ใช่ เก็บตังค์ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยอัปเกรดทีหลัง
งั้นฝั่งนี้นี่กำแพง50
เขาบอกว่านี่คือ Bandage Wall
กำแพงหรือเปล่า
ก็เป็นกำแพงเหมือนกันแต่เหมือนกับบอกว่าเราสร้างอะไรไปบ้างนะ
จริงเหรอ
ไม่เป็นไรสร้างมาก่อน
แต่ว่าสร้างอันนี้ดูท่าทางน่าจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ
ไม่คุ้มแต่ว่าถ้าไม่สร้างพี่เอกจะไม่สามารถสร้างอย่างอื่นได้
จริงเหรอเนี่ยถ้าอย่างนั้นเราจะต้องสร้างต่อไป
นั่นไงมาแล้ว
นี่คืออะไรอ่ะ
เราสามารถสร้างไบค์หรือว่าจักรยาน
จักรยานเข้าใจแล้วเมื่อกี้นี่เป็นรถเข็นคราวนี้เป็นจักรยาน
จักรยานนี่หมายถึงซาเล้งใช่เปล่า
ก็น่าจะใช่นะ
งั้นดีมากเลยพี่เอกก็จะขี่จักรยานแล้วก็ไปเก็บขยะ
ถ้าอย่างนั้นคราวนี้เราจะต้องเก็บขยะมาได้อย่างเยอะเลย
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนยังสร้างไม่เสร็จเลยรู้สึกว่าจะใช้ในเวลาในการสร้างเยอะมากเลย
นี่ไง ใกล้จะสำเร็จแล้วล่ะนี่ไงมาแล้ว
มาแล้ว
ไหนอะจักรยาน
สะพาน
ขี่จักรยานได้จริงเปล่า
มีจักรยานแล้วก็มีพ่วงแต่ว่าอยู่ด้านหลัง
นี่สามล้อ
ไปแล้ว4ล้อเลยพี่ฝน
ฮะพ่วงข้าง
ไม่ใช่พ่วงข้างพ่วงหลัง โอ้โห
<laughs> น่ารักจังเลย
ขี่ยากกว่าเดิมอีกเดี๋ยวก่อนนะ
นี่ไงขยะมาแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกลงไปเก็บขยะก่อน นี่เก็บขยะ แล้วก็ต้องนำมาใส่ตรงนี้ใช่ไหม
เก็บแล้วเรียบร้อย ใช่
อ๋อเข้าใจแล้วอย่างนั้น เราก็ต้องเก็บไปเยอะๆรู้สึกว่าจะเก็บได้ต้อง4ชิ้นเลยพี่ฝน
ใช่แบบนี้สบายเลย
ถ้าอย่างนี้แล้วก็เราจะต้องสร้างโรงงานเก็บขยะที่แข็งแกร่งได้แน่นอน
นั่นจะปั่นไปไหนอะนะ
ปั่นมาเก็บของไปเรื่อยๆและตอนนี้พี่เอกก็กำลังสร้าง เขาเรียกว่าอะไรนะ ห้องพักพนักงาน
ห้องพักพนักงานดีจังเลย
แล้วก็ ต้องสร้างไฟด้วย
มีไฟแล้ว
ต้องใช้ไฟ50เลยเหรอ
ไหนอะไฟอยู่ไหนยังไม่เจอ
อ๋ออยู่ข้างบนมองไม่เห็น
เราจะต้องสร้างก่อน
นี่ไงสร้างมาแล้วต้องนี่ไง
ต้องสร้างให้เรียบร้อยก่อนก็ถึงจะเปิดไฟได้
ใช่ต้องสร้างให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็จะมีไฟอยู่ตรงกลาง
มาแล้วไฟใกล้จะมาแล้วไฟจะสว่าง
หลังจากนั้นพี่เอกก็จะจ้างพนักงานพี่ฝน
จะมีพนักงานมาช่วยเราเก็บขยะแล้วใช่เปล่า
ใช่แล้วเป็นพนักงานมืออาชีพ
เดี๋ยวก่อนนี่ไงไฟติดแล้ว
ไฟติดแล้วแล้วก็นี่คือพนักงานคนที่1
พนักงานคนที่หนึ่งเขาสร้างกันแบบนี้เหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
<laughs> นี่อยู่ในเกมเราจะต้องสร้างที่นั่งให้เขาก่อน
น่าจะไม่ใช่ที่นั่งแล้วล่ะ เขานอนเลย
เขานอนหลับเหรอ
นี่ไม่เป็นไรระหว่างรอเขาตื่นพี่เอกจะสร้างนี่โรงเก็บรถขนาดใหญ่
มีที่เก็บรถด้วย
น่าจะเป็นรถขนาดใหญ่อย่างเช่นพวกรถกระบะ
รถบรรทุก
ถ้ามีถึงรถบรรทุกนี่สุดยอดไปเลยนะเนี่ย
ใช่รถบรรทุก10 ล้อ
รถ10 ล้อถ้าเรามาเก็บขยะไม่รู้จะเก็บได้กี่ชิ้นนะ
เก็บได้เยอะเลยเก็บได้หลายหลายกิโล
นี่ไงนี่ไงเพื่อนของเราลุกขึ้นไปทำงานแล้ว
ดีใจด้วยนะ
เขากระโดดเข้าไปเก็บขยะ
นักเก็บขยะมืออาชีพนะเก่งกว่าเราอีก
ใช่เขามืออาชีพมากเลยเมื่อกี้กระโดดตีลังกาเกลียวรอบครึ่งเข้าไปเก็บขยะ
สุดยอดไปเลยเก่งมากเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะเราอาจจะต้องมีพี่พนักงานมาเยอะๆ
ใช่ถ้าเขาเก็บขยะให้แบบนี้นี่เราจะมีเงินเยอะขึ้นนะเนี่ย
ใช่นี่ไงโอ้โห ได้ตังค์แล้ว
ไปไหนแล้วเนี่ย
เขาหายไป
เขาหายไปไหน
เขาอยู่ที่บ้านหรือเปล่า
จริงด้วยเขาอาจจะอยู่ที่ที่พักพนักงาน
นี่ไงเขาอยู่นี่นะ
เขาหลับไปแล้ว
ให้เขาพักผ่อนก่อน
ใช่เดี๋ยวเขาก็ลุกขึ้นไปเก็บตอนนี้พี่เอกอัปเกรดให้เขาสามารถลากรถได้ด้วยนะ
ลากรถได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วเพราะว่าอัปเกรดให้แล้วพี่ฝน
ไหนอะ
นั่นไงเขาลากไปแล้ว
โอ้โหนี่เขามาแล้วเขาใส่หมวกด้วย
ใช่แล้วตอนนี้มีการใส่หมวกสีแดงด้วยนะ
นี่ไงเขามาเก็บขยะนี่กระโดดตีลังกา3 รอบ
เก็บเร็วกว่าที่พี่เอกเก็บอีก
<laughs> โอ้โหสุดยอดไปเลย
แบบนี้ต้องมีเพื่อนหลายๆคนแล้ว
มาแล้ว
เรียบร้ อย นี่พี่ฝนตอนนี้พี่เอกกำลังจะ เขาเรียกว่าอะไรนะสร้างที่เก็บรถกระบะ
รถกระบะเหรอ
เขาเขียนว่ารถกระบะ
รถกระบะหรือรถสิบล้อ
กระบะ
กระบะไหนอ่ะ
นี่ไงอ้าวกดไปไหนเนี่ย
เขาไปไหนแล้วกระบะ
กระบะอยู่นี่
มาแล้วจริงด้วยโอ้โหขับได้จริงเปล่า
ขับได้ขับได้ อ้าวนี่ที่คนนั่ง ที่คนขับอยู่ฝั่งนี้
อยู่ไหนนะหาไม่เจอแล้ว
ไปออกไปเก็บของกัน
เดี๋ยวให้นั่งฝั่งนี้ใช่ป่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปเก็บของกัน
แบบนี้สบายแล้วเก็บขยะได้อย่างเยอะเลย
ก่อนอื่นจะต้องขับเข้าไปในเมืองก่อนเพื่อตามหาขยะที่เราสามารถเก็บได้
นี่ไงขยะอย่างเยอะแต่ความเป็นจริงแล้วเราควรจะทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง
ก็จริงอะนะตรงนี้มี อะไรอะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงคูณ2คืออะไรอะ
รองเท้า
เป็นรองเท้าสีม่วงคูณ2พี่ฝน
รองเท้าคริสตัล
อ๋อแบบนี้เงินคูณ2แน่นอน
โอ้โห คราวนี้เราจะต้องร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐีแน่นอน
แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนขอตัวไปเก็บขยะให้หมดเมืองก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย